สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ก็สิมา ตามแนวทาง เลขเด็ดของแม่ส่องดาวเด้อพี่น้องเด้อเลขเด็ดแม่ส่องดาว สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางเลขเด็ดของแม่ส่องดาว งวดนี้เป็นงวดแรก ที่แอดมาลงเพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นเข้ามาแล้วเจ็ดงวดเจ็ดงวดหลุดงวดหนึ่ง ก็คือหลุดงวดที่แล้วว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง แต่เลข ดับของเพิ่นนั่นก็คือดับสนิททุกงวดบ่เคยหลุดว่าสั่นเพิ่นว่าแต่มันก็มีตัวเดียวคู่เดียว เนาะพี่น้อง เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้ดับ สี่เจ็ดมันก็ดับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะสี่เจ็ดเอาก็มาเบิ่งไปนำกัน แอดก็มาลงเพิ่นกับหัวตะทวงมาเป็นงวดนี้เป็นงวดแรก งวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นส่งมาให้
ตัดคลิปผู้ฝันไปคือสิลงหยัง
วันที่ หนึ่ง สอง ห้า หก หก งวดนี้เป็นงวดแรกได้อพี่น้องเพิ่นว่าเขามาแล้วเจ็ดงวดหลุดงวดหนึ่ง เลขมีที่มา แม่ แม่ส่องดาว บ่มีนะเนาะพี่น้อง บ่มีเลข วิ่ง เลขวิ่งเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้มา จับคู่ จับคู่ก็หลายคู่อยู่นี่เนาะพี่น้อง บน เพิ่นให้มาเป็นบนล่าง บนล่างไปกับว่าซั่น จับคู่ สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด
ที่ทางช่องนะคะก็อย่าลืมกดติดตามลาวลาวพัฒนานะคะพี่น้อง ลาวพัฒนา ของปู่โคราชนะคะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาของปู่โคราชนะคะพี่น้อง
ห้าหก
เป็นแนวทาง แอดจะมาตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะพี่น้อง
ห้าแปด
ใช้ดุลพินิจนะคะพิจารณาเบิ่ง
ศูนย์แปด หลายอยู่เด้เนาะพี่น้อง เจ็ดคู่เนี่ย ไปกลับบนล่าง ไปกลับบนล่าง ส่วนตัวเน้น สามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ด ห้าหก
ล่างเป็นล่างนะคะพี่น้องบนเป็น
แปดห้าแปด ศูนย์แปดเพิ่นก็เน้นให้อยู่ที่ ตัวเน้นสี่เจ็ด ห้าแปด ศูนย์แปดบ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้อง เลขวิ่งบ่มี อันนี้คือตัวเน้น
มีแค่นี้บ่
อืม
เสื้อผ้าตั้งหลาย เป็นพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ เป็นบนเป็นล่างนะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เน้นสามคู่สามหาง ที่นี่ก็มีเลข
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อบ่พลาด
เลขดับบนล่าง เลขดับบนล่าง หก แปด ดับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อหกแปด เลขบ่น่าลงทุนพี่น้องแต่เพิ่นก็บอกว่าเลขดับ การเดียวกัน เลขดับบนล่างหกแปดเลขไม่น่าลงทุน ส่วนเลขจับคู่ กับ พี่น้องเราเบิ่งชัดวะเนาะ เขียนติดกันโพด อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมเลขเด็ด ของแม่ส่องดาวเจ็ดงวด หลุดงวดหนึ่ง ก็คืองวดที่แล้วเราหลุดตัวท่านเพิ่งหลุดงวด ที่แล้วเป็นงวดแรก จะมี สามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่แปด ห้าหกห้าแปด แล้วก็ศูนย์แปด เน้นสี่เจ็ด ห้าแปดศูนย์แปด ดับบนล่างหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ ดับบนล่างหกแปด แอดก็มาลงงวดนี้เป็นงวดแรกเพิ่นก็หัวตะทรงมาให้งวดนี้เป็นงวดแรก เพิ่นก็ว่าเข้ามาแล้วหกงวดงวดที่เจ็ดหลุด อ่าพี่น้องมักกะจัดขัดกระพาน ตรงเลขในใจเฮาก็จังค่อยว่า หาจับจองลอตเตอรี่ไว้ถ้ามัก สี่เจ็ด ห้าแปดศูนย์แปด ตรงเลขในใจว่าพี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอครับผม มักกะจัดขัดกระพานได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง งวดวันที่หนึ่ง กันยาสองห้าหกขอให้สุขๆมันๆเรื่องแห้งสู่ผู้สุขคน ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม